สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับพามาชมรถนี่ครับ โตโยต้าครับผม ทะเบียนบอยไม้งองู5934อำนาจเจริญ Toyota mighty X ครับ กระบะแม็กไลเนอร์ยังโอเคครับผม ช่วงล่างครับ มีแอร์บ่นี่ มีแอร์บ่ครับ บ่ สีผุครับ สีพังครับ ไปเฮ็ดสีใหม่ครับ โอ้คัสซี คัสซีสุดยอดครับผมคัสซี คัสซีงามครับคัสซีสวยครับ ดอกยางก็ถือว่ายังโอเคครับ ใช้อีกนานครับ ช่วงล่างครับ ทะเบียนขาด27มีนาคม2567เดี๋ยวไปต่อใหม่
ต่อไหม
เข็มไม้400,000กว่าครับ พวงมาลัย power ครับแอร์เย็นครับผม ช่างหากุญแจบ่เห็นครับ รถเป็นช่างซื้อมาขายเองครับผม ช่างลืมกุญแจครับจักเอากุญแจไว้ไสครับช่างว่า ว่าสิให้ช่างสตาร์ทให้เบิ่งครับ เปิดเครื่องให้เบิ่งบ่ได้เบิ่งซ้ำครับ Toyota mighty X ช่วงล่างยังดีครับ ช่างก็จักเอากุญแจไว้ไสว่าสิสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับ เพิ่นว่าเลขไมล์400,000ครับ คัสซีช่วงล่างยังสวยเด้อครับ
ขอโทษนะคะเบอร์โทรศัพท์ของคุณถูกใช้มานานแค่ไหนแล้วคะ ประมาณ3-4 ปีอะครับ คุณสามารถลองคลิกที่ลิงก์ด้านล่างแล้วป้อนหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ ไหนผมขอลองหน่อย
เครื่องดีบอกแล้วรถ
เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายบ่
แม่นที่ไง
บ่ได้เผาหัวเด้เนาะ
บ่ได้เผา
รุ่นนี้สตาร์ทโลด
แม่นสตาร์ทเลย
mighty X ปีใดก่อย38บ่
38
mighty X ปี38ครับ กุญแจเพิ่นอ้ายเพิ่นเอาไปครับอ้ายช่างเอาไป น่าเสียดายครับบ่ได้ฟังเครื่องบ่ได้เบิ่งภายในครับ แต่เพิ่นว่าหลักไมล์400,000ครับผม ใครสนใจโทรมาเบอร์นี้เลยครับ 0636841468 ครับ 0636841468 ติดต่อมาได้ครับ ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ